ကိုယ်လှတိုင်းငကားလေးတာနေရသူတရားဆိုလို့ရှိရင်ဒီဗီဒီယိုမှာကျွန်တော်နေအတူအင်္ဂါလေးခြင်းငံလုပ်ကြည့်ကြပါမယ်။ဒါကကျွန်တော်လက်ရှိမှာတက်နေတဲ့ channel ပေါ်တင်တဲ့ရယ်ဆယ်ရောင်နဲ့ပေးစာလေးခြင်းငံဖြစ်ပါတယ်။ဆိုတော့အပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင်အာတင်ရအောင်ပြိမယ်။ ဒီလည်းအပီဒီကမှတင်ငါးသားနဲ့ပတ်သက်တဲ့အေးစားလေးချင်းကပေးတယ်ပေါ့နော်အတက်က25ခါအမြဲမလိုရေးထားတယ်ဘေးကဒီထိုင်းစာနဲ့မြန်မာအတတော်ကတော့ကျွန်တော်လီချစ်ဖြေထားရဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီတင်ငါးသားခရိုင်မေဂိုနန်စာပေါ့နော်ဆိုတော့မေဂိုနန်စာကိုမေဂိုနန်စာကိုဘယ်လိုမျိုးထားတော့မလဲဆိုတာကိုအတူတူလီချစ်ဖြေဆိုကြည့်ကြပါမယ်ဗျနံပါတ်2ကကျတော့ဘယ်သူကျွန်တော်ကိုယူလာပြီးယူလာပေးပြီးပြီလေဘယ်သူကျွန်တော်ကိုယူလာပေးပြီးပြီလေခိုင်းအောင်မှဟိုက်ဖုံလဲ ใครเอามาให้ผมแล้วไปดะูจะนากูชูลาเปเปปีเลยและแม้ในกะของสองประตูโขปีเลยหัวหน้าให้ใครกองสองไประตูโขปีเลยหัวหน้าให anyway. ้ใครและแม้ตอนจระปตูตู้โขต้อเจาะลายปีเลยใครไปปอกของแล้วใครไปปอกของแล้วไปตูตู้ปตูตูกโตอบจาะลายปีเลยและแม้ลิอ่ไปรตูจะนากูขึ้นผิปีปีเลยใครอนุญาตผมแล้ว ใครอนุญาตผมแล้วนบฮะจะรอตะเทปตู้โกชุระเปปีบีเลยเท่าแกเอามาให้ใครแล้วเท่าแกเอามาให้ใครแล้วตะเทปตูู้กชุ่ะเปปีบีเล่นบเช่ากับประตูอโลบมาลาโลดดาเลยใครไม่มาทำงานใครไม่มาทำงานประตูอโลบลามาโลดดาเลยก่เนาะนบฮะจะรอประตูมาเปิลโลดดาเลย ประตูมาปีเราดาเลยใครไม่ให้ทำใครไม่ให้ทำประตูมาปีเลาดาเลยประตูกูมาปีเราดาเลยไม่ให้ il, ใครทำไม่ให้ใครทำประตูกูมาปีเลาดาเล่เนาะนับว่าจอระประตูเลาปีดาเล่ใครทำให้ใครทำให้ประตูเลาปีดาเล่นเวทเสียประตูมาเลาปีดาเล่ใครไม่ทำให้ ใครไม่ทำให้ประตูมะลุปีดาเล่นวัตสติกาจะรอของสองประตูกู่เควมผิวปีดาเลหัวหน้าอนุญ,ญาตให้ใครหัวหน้าอนุญาตให้ใครนวับสัิกาและเท่ากูประตูโคตวารเล่และเทา่ากูประตูโคตวารเล,ล,ววล,เล่ใครเรียกผู้ช่วยไปใครเรียกผู้ช่วยไปและเทา่ากูประตูโคตวารเล่น,น,บบนวัตสตาวาเจะรอจะเทื่อประตูกูปิดาเวเล่ ท่าแกให้ใครไปซื้อท่าแกให้ใครไปซื้อติดเทปประตูก็ไปต้อนไปใครนานเลยไออืมดีนะมาเจอใครเนี่ยสุดท้ายวะเนาะนั้นเบบสรีจ้าเราจะนอนประตูก็ต้อนเวลาไปีผู้หลูลเลยผมต้องไปซื้อมาให้ใครพงต้องไปซื้อมาให้ใครนั้นบบสังหาระประตูตัวชาลาปีหลาเลยใครไปหาม,มาให้ ခရိုင်ပြိုင်หามาให้ประตูตัชชาล่าไปดาเลยဆိုတော့ဒါကအဲမေခွနန်သားပေါ့เนาะမေခွနန်သားဖြစ်တဲ့အတွက်အနောက်မှာအဲမေခွဖြစ်တဲ့မိုင်းဆိုစကားတက်ဆံမလို့တော့ဘူးခရိုင်ကနန်သားပဲဖြစ်တယ်မေခွလည်းဖြစ်တယ်ပေါ့เนาะဆိုတော့အဲကျွန်တော်လေ့ကျင့်သွားတဲ့အင်စာပုံမှာလိုအပ်တာအတက်လတ်မှပြင်တာပြင်တာစကလုံးရှင်းအောင်မှာတာအဆရှိတဖြစ်ပေါ့เนาะခရိုင်ဟိုထားတဲ့နေရာကြီးဟိုကြမှန်ရလာအဆရှိတပြင်လိုအပ်ချက်တွေအားလုံးကိုကွန်မန့်မှာအကြံပြုရေးတာခဲ့လို့ရပါတယ် အလုံးတစ်ကြိုးရှိမယ်လို့ယူကြည်ပါရဲကျွန်တော်တို့နောက်ထပ်အေစာတစ်ခုမှပြန်လဲတွေ့송ကြပါမယ်ဗျမင်္ဂလာရှိသောနေ့လေးဖြစ်ပါစေ